ดึงฝาออกมานี่ ป๊อกเลย นี่ โอ้โห เบิ่งน้ำครับ เบิ่งเอ็นใหญ่ๆ ใสๆ เลยพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา หลังจากมื้อนั้นนะครับผมก็ขอโทษขออภัยนะครับผม บ่าวแดงลงคลิปไปนะครับพี่น้อง พี่น้องบอกว่าคือบ่บอกราคาแน่ กระปุกละจักบาท เพิ่นว่าสิได้รู้นะครับผม จริงๆ นะครับผมต้องเว้าในนี้ก่อนนะครับผม มื้อนี้ผมมีส้มตีนงัวนะครับผม กินกับส้มผัก เป็นเมนูที่เข้ากันมากๆ นะครับพี่น้อง ส้มตีนงัวนะครับผม เอ็นหนาๆ หนังหนาๆ อันนี้เป็นของบ่าวแดงเองนะครับผม จริงๆ นะครับผม ผมแค่อยากเฮ็ดกินนะครับผม แต่พี่น้องนะครับผม หลายคนที่อยากกินนะครับผม เพิ่นก็บอกว่า เออ บ่าวแดงเฮ็ดส่งสินค้าแน่ หยังอยากลองซิมนะครับผม ส่วนพี่น้องคนใดที่เขาฮ้องหยังเคยกินแล้ว หรือว่าเคยได้ชิมรสชาติแล้วก็บ่ว่ากัน ก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ พี่น้องบางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจว่าอิหยังหลายๆ อย่างนะครับ จริงๆ อ่ะ ผมบ่เฮ็ดก็ได้นะครับพี่น้อง แต่ว่าที่ผมเฮ็ดออกมาคือพี่น้องบางคนที่เพิ่นติดตามผลงานบ่าวแดง เพิ่นก็อยากกินอยากชิมนะครับผม กระปุกละ 70 บาทนะครับผม บ่รวมค่าส่งนะครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากลองชิมหรืออยากกินนะครับพี่น้อง บ่าวแดงก็ให้ทักมาทางเพจนะครับผม บ่าวแดงแซบนัวนะครับผม เดี๋ยวสิมีแอดมินเพิ่นตอบนะครับผม ถ้าพี่น้องคนใดรู้ราคาแล้วก็ตามนี้เลยนะครับผม ก็บ่ว่ากันเนาะ กระปุกละ 70 บาท เพราะว่าแพคเกจจิ้งมันดีๆ นะครับผม มื้อนี้ผมเอามาสองกระปุก ก็น่าสิกินบ่เบิดดอกครับ แพคเกจจิ้งงามๆ เบิ่งนะครับ แพคเกจจิ้งแบบแพงเลยครับ แกะออกมาแบบสะอาดเลย ผมบอกเลยครับ เนี่ย ดึงฝาออกมานี่ ป๊อกเลย นี่ โอ้โห เบิ่งน้ำครับ เบิ่งเอ็นใหญ่ๆ ใสๆ เลยพี่น้อง โอ้โห คุณนะ <laughs> ป๊าดโถ เนี่ยพี่น้อง เบิ่งเอ็นหนาๆ บาดนี้ครับ บ่เหนียวนะครับผม บ่หยาบ เบิ่งกระปุกนี้บาดนี้ครับ นี่ เบิ่งแพ็กเกจ เป็นของบ่าวแดงเองเลย โอ้โห อึ๊บ อื้อหือ อึ๊บ โอ้โห เอานี่ โอ้ หลายหลาย น้ำสิล้นครับ เดี๋ยวเทก่อน โอ้โห คุณนะพี่น้อง หลายครับ ซดเบิ่งก่อน อื้อหือ นัวมาก โอ้ ฟาดไว้ข้างครึ่งนี่แหละครับ ผสมกันในนี่แหละเนาะพี่น้อง นัว ขาดบ่ได้ครับ ลูกโดด หมากพริกนะครับพี่น้อง มาบาดนี้พี่น้อง คักคือเก่า ผู้ใดซอกแข้วห่างๆนี่ก็ระวังนะครับพี่น้อง เพราะว่า มันอยากเข้าซอกแข้วดีเลยยามพวกเอ็นพวกนี้ สุดยอดนะครับ ผมไปเห็น อยู่ตลาดครับพี่น้อง แพ็กเกจเพิ่นก็ธรรมดาแบบใส่ถุงบ้านเฮานะครับ เพิ่นก็ขาย50 บาทแล้วครับ อันนี้แพ็กเกจแบบสะอาดเลย เป็นกระป๋องนะครับพี่น้อง เพราะว่ากระป๋องมันก็แพงนะครับผม น้ำกะนัว ผมแนะนำให้เก็บไว้ในห้องเย็นนะครับพี่น้อง เก็บไว้ในตู้เย็น เราอยากกินเราจั่งเอาออกมาครับ นั่น คือส่งเอียงๆเมื่อกี้นะ <laughs> เบิ่งหนังครับ หนังใสๆงามๆเลย <laughs> จริงๆเป็นเมนูกับแกล้มนะครับ แต่ว่ากินกับข้าวก็แซ่บ เบิ่งหนังครับ หนังก็เป็นหนังจริงๆ เลย หนังงัวขุนนะ เบิ่งเอ็นครับ สุดยอด <laughs> พลอยๆ ครับ บ่เหนียว กรุบๆ เลยครับ โอ้ เบิ่งกระเทียม บักหนาๆ เลยครับ ว้า ส้มผักอยู่พี้ เบิ่งลองเอ็นก่อน หลายคนครับ รอบก่อน บ่าวแดงลงคลิปไปบ่ทันกัน <laughs> ติดสงกรานต์นำครับพี่น้อง เมื่อกี้เนี่ย อันนี้ของหากันแล้วครับ ผมเฮ็ด 300 กระปุกสิเบิดอีกแล้วพี่น้อง <laughs> สุดยอดนะครับ สะอาดครับ เบิ่ง <laughs> กินไปกินมากะแซ่บครับ หิวข้าวพี่น้อง โอ้ย หิวอีหลีมื้อนี้ครับ จนบ่ได้เว้ากับพี่กับน้องปานใด เว้าแต่ต้นคลิปครับ โอ้ย ลูกโดดกะ หอม แฮ่งกินแฮ่งแซ่บ เบิ่งเอ็นครับ แซ่บครับ เนาะ สิอิ่ม สิอิ่มก็ยังคักอยู่ครับ เบิ่ง ว้า ลูกโดดจนเบิด <laughs> จวดจ้าดขนาดครับ เบิ่งเอ็น หนาๆ ใสๆ ครับ แต่บ่เหนียว เหลือลูกหนึ่งลูกโดด ลงมา เอา ขอบคุณ ขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจ กินยามใดก็แซ่บคือเก่านะครับผม ส้มผักกับส้มตีนงัวนะครับผม ของบ่าวแดง เอาออกมาแล้วนะครับผม กระปุกละ 70 บาทนะครับผม กะฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนที่อยากกินหรือว่าอยากชิมนะครับผม กะพี่น้องบางคนเพิ่นกะทักมานะครับผม ผมก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องชิมนะครับผม กะดีใจนะครับผมที่พี่น้องเป็นกำลังใจนะครับผม ให้บ่าวแดงมาโดยตลอด คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม ทุกคู่ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับผม สู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือก็ให้ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ